บทที่10 อิสรภาพและความอ่อนน้อมถ่อมตน อิสระสองประเภท
ในโลกเรานี้ เราจะพบว่า มีความเป็นอิสระอยู่สองประเภท คือ อิสระที่จะอยาก และ อิสระจากความอยาก วัฒนธรรมตะวันตกยุคใหม่นี้ รู้จักแต่อิสรภาพชนิดแรก นั่นคืออิสระที่จะอยาก และบูชาความเป็นอิสระนั้น โดยยกมันขึ้นนำหน้าทีเดียวในรัฐธรรมนูญแห่งชาติ ตลอดจนกฎหมายสิทธิมนุษยชน เราสามารถพูดได้ว่า ความเชื่อพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยตะวันตกส่วนใหญ่ คือการปกป้องความเป็นอิสระของประชาชน ที่จะสนองความอยากของพวกเขาให้มากเท่าที่สามารถจะมากได้ เป็นที่น่าสังเกตว่า ประชาชนในประเทศเหล่านั้น มักรู้สึกว่า เขาไม่ค่อยจะเป็นอิสระเท่าใดนัก ความเป็นอิสระชนิดที่สอง คืออิสระจากความอยาก ซึ่งได้รับการยกย่องเฉพาะในกลุ่มศาสนา ซึ่งให้ความสำคัญกับความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ และความสงบสุขจากความอยาก เป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่า ในชุมชนที่อยู่อย่างเรียบง่าย และประหยัด เหมือนวัดของอาตมา ผู้คนที่อยู่อาศัยรู้สึกถึงความเป็นอิสระอย่างชัดเจน